แจก plan เที่ยวนครพนม สอง วัน หนึ่ง คืน งานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ชิมช็อปแชะ และเช็คอินที่ไหนได้บ้าง มัดรวมมาให้ในคลิปนี้แล้วค่ะ พอเครื่องบินเที่ยวแรกถึงนครพนมปุ๊บ เริ่มเติมความสดชื่นกันที่ชีวาคาเฟ่ rooftop คาเฟ่สุดจึ้งของโรงแรมชีวาโขง โดดเด่นด้วย top view แม่น้ำโขง มองเห็นภูเขาฝั่งสปปลาว สุดลูกหูลูกตา จิบกาแฟชั้นดี เบเกอรี่เสิร์ฟแน่นๆ พร้อมมุมถ่ายรูปริมสระว่ายน้ำปังไม่ซ้ำใครจากนั้นเช่าจักรยานไฟฟ้าของโรงแรม ขี่ไปบนเส้นทางจักรยานเลียบริมแม่น้ำโขง ลอดอุโมงค์นาคราช อุโมงค์จักรยานชื่อดังที่สายมูต้องมาเช็คอิน ก่อนพบกับอาสนาวิหารนักบุญอันนา โบสถ์คริสต์นิกายคาทอลิก โดดเด่นด้วยหอคอยคู่ ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำค่ะ ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเก่า สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ บอกเล่าเรื่องราวของนครพนม เป็นอาคารสีเหลืองสองชั้น สไตล์ colonial ฟินกับ feel ย้อนยุค จุดถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ ขี่ไปเรื่อยๆ ระหว่างทาง จะพบหอสมุดแห่งชาติ สถาปัตยกรรม colonial อีกแห่ง ตัวอาคารสีส้มอิฐเป็นเอกลักษณ์ ถ้าพอมีเวลาก็แวะอ่านหนังสือชิลๆได้นะคะ จุดเช็คอินถัดไป เอาใจสายมู แวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ศาลหลักเมืองนครพนมค่ะสวนสาธารณะข้างๆศาลหลักเมือง เรียกกันว่าสวนชมโขง แวะเดินชิล ชม street art เก๋ๆ สถานีต่อไปวกกลับขึ้นมาเส้นริมโขง ผ่านที่ทำการไปรษณีย์นครพนม แวะถ่ายรูปเช็คอินกับตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันค่ะ จากนั้นมุ่งหน้าไปยังชุมชนเวียดนาม มองหาร้านนางแหนมเนือง ชิมแหนมเนืองต้นตำรับน้ำจิ้มตับบดข้นๆและอาหารเวียดนามหลากหลายเมนูค่ะ เติมพลังกันแล้วก็ลุยกันต่อ ขี่ไปทะลุประตูเวียดนาม ระหว่างทางจะมองเห็นองค์ปู่ศรีสัตนาคราช ข้ามถนนไปยังย่านสีเทพ ก็จะมองเห็นร้านมรุกค่ะ แวะหาชุดสีโคตบูรณ์ชุดผ้าไทย และผ้าพื้นเมืองเก๋ๆเอาไว้ใส่ร่วมงานบวงสรวงเย็นนี้กันค่ะ ก่อนจะจบทริปจักรยานวันแรก ขอพาแวบขึ้นริมโขงอีกนิดไปสักการะพระธาตุนคร พระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ เดินทางไปยังถนนสวรรค์ชายโขง จุดหมายสุดท้ายของ อี พี นี้ ชมวิถี slow life ของคนในจังหวัด เดินเล่นหาของกินในหมู่บ้านชนเผ่า และขี่จักรยานไฟฟ้า รับลมเลียบริมแม่น้ำโขงบนเส้นทางจักรยานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ อี พี ต่อไปจะปักหมุดที่กินที่เที่ยวแห่งไหนบ้าง กดบันทึกและติดตามไว้นะคะ แล้วพบกัน เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมนี้ที่งานสมโภชพญาศรีสัตนคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ